ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลูกเขยยวนครับผม มาพบกันอีกแล้วหาเห็ดตอนกลางคืน ตอนตี 5:30ครับผมนี่ โผล่แล้วโคกนี้ แต่เหมือนจะโผล่ไม่เยอะครับผม ดินมันกระด้างจัดครับปีนี้ เมื่อเย็นมาไม่โผล่ โอ้โหเหมือนหัวจะหลุดหมดเลย นี่ครับ พอหลุมเดียวใช่ไหม มาจิ้มกันเลยครับ ดินมันแข็งจัดครับ เห็ดมันเลยโผล่ไม่ขึ้น รากเน่าหมดแล้ว วันนี้วันที่ 23 พฤศจิกายนครับผม เห็ดกระจุยกระจาย ดินกระด้างจัด เนี่ยมันโผล่ไม่ได้น้ำมันท่วมเลยครับ น้ำมันท่วมดินมันกระด้าง เห็ดมันก็ ขึ้นลำบาก ประจวบเหมาะกับดินแห้งครับผม หนาว หลุดหมดเลยขึ้นมา เป็นหนอนมั้งเน่าใน ไป นี่ครับเจออีกกระจุกหนึ่ง ดอกสวยๆครับ บานออกเลย บานอยู่ข้างบนนะครับ เนี่ยจิ้มกันเลยครับผม เป็นดอกคอมที่สวยมาก ข้างใน ไป ครับเดินมาเจออีกหลุมหนึ่งแล้วอีกหมู่หนึ่ง หมู่นี้ยังสวยครับผม เยอะ เยอะแบบยังเยอะ นี่ นู่น ตรงนู้นอีกกระจุกนู่น อีกหลุมหนึ่ง โอ้ นี่ครับ เต็มเลยอ่ะ เต็มเลยอ่ะ เต็มเลยครับ มาไหนจิ้มเลยครับ ลุย หักเลย สวย ดินมันกระด้าง เป็นดินทรายล้วนๆนะครับผม ดอกแกสวย จิ้มง่ายสบายบึ้ง เป็นแผงอะไรวะเนี่ยเห็ดใต้นี้บ่ นั่นไง
ไปดูเขาล็อกมาแล้วเหรอ เอาพ่อ ล็อกอะไรให้เสียมดูยัง เนี่ยหนูกำลังจะไปแล้วมาติดหมู่นี้ก่อน สวยๆเลย มาครับเขยยวนมาแล้วเขยยวนมาช่วยจิ้มแล้ว ไงมันหน้าขึ้นเหรอฝั่งนู้นน่ะ ห่วงไปหน่อยเพราะว่าพอเดินไปโคกทางนู้นแล้วที่ผมกำลังจะไปนี่แหละเรียกผมหันหัวกลับแล้ว มาดูขี้ซากเมื่อคืนครับผมก็หันหัวกลับแล้วแล้วผมก็ โคกทางนู้นมันต้องขึ้นนะผมก็เลย ตัดสินใจวกกลับมาพอวกกลับมาปุ๊บมาเจอหมู่นี้โอ้ ไอ้เงาเลย ดอกยังแจ่ม แจ่มแบบแจ่มแมวเลย ครับพ่อ มันเคยเยินจะเจอครับผม นี่ อ๋อ นี่ครับ นี่ นี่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  นี่ นี่ นี่นี่ นี่นี่นี่ นี่ นี่ครับทำเวลานิดนึง นี่ นี่ครับแม่ แจ๋วไป ทำเวลานิดนึงครับเหลือ23 วิ แบตจะหมดเอ้ยกบเมมจะเต็มครับผม นี่ ไป นี่ครับจิ้มเสร็จเรียบร้อยนี่ ไป นี่ครับ อันนี้โคกที่พ่อจิ้มไปแล้วนี่ น่าจะจิ้มเห็ดนำไหมครับ มันมี3โคกติดกันนะตรงนี้ ไปครับเดี๋ยวไล่จิ้มกันเลย นี่ครับเจอแล้วครับ นี่ดินแตกๆนี่ นี่ครับมันอาจจะสั่นนิดนึงครับผม GoPro แบตหมด นี่ ดินแตกนุ่มเป็นแผ่นเลยตรงนี้ นี่ครับ นี่ดินแตกนูนเป็นแผ่นเลย แล้วก็นี่อีก นี่ก็ดินแตกนูน ตรงนี้ก็ดินแตกนูนนี่ ฝั่งโน้นอีกนู่น มาครับไล่จิ้มเลยครับ โหนี่ครับโหไหนพ่อลบหน่อย นี่เมื่อกี้กำลังจิ้มเห็ดอยู่ นี่ โอ้โห
จะเป็นลมเลยครับผม
ไม่จังหวะเดินมาเนี่ยคือผมทิ้งถุงเห็ดไว้อีกโคกหนึ่งนะ เห็ดโผล่แล้วอีกโคกหนึ่งผมทิ้งไว้อะ จองไว้ก่อน แบบเดินมาเจอ3 4 4หมู่อะจิ้มมา3-4 ดอกจิ้ม3-4 ดอกแล้วก็ <laughs> เดินมาครับ <laughs> นี่โหแบตโกโปรก็หมดเสียดาย แต่นี่ถ้าจะให้ตั้งกล้องจิ้มโคกนี้ก็น่าจะ เป็นโอ้โห แม่งโคตรเยอะประมาณสัก 4-5 โลได้ครับผมโคกนี้ โอ้เต็มโคกแน่นเอียดเลย ประวัติศาสตร์ครับผมไม่ประวัติการเลยครับโคกนี้ โอ้ยิงไอ้ตรงหลุมนี้นะเนี่ยพ่อลองเปิดหลุมนี้ให้ดูสักหลุมดู
จะจิ้มทางไหน
นี่พ่อ เปิดเนินนี้ให้ดูสักเนินด้วย มันเป็นเนินหรือว่าเป็นอะไร
ต่อไม้
อ๋อต่อไม้น่าแต่มันขึ้นข้างบนนะ อ๋อนะครับ
ขึ้นไปต่อไม้ครับ
โอ้โห เยอะจริงโคกเนี้ย นี่ถ้าเปิดตรงนี้นะขาวโพลนเลยครับนี่ โอ้ยเต็มโคก เอาถ่ายตอนจิ้มให้ดูไม่ได้นะเพราะมันไม่มีไม้ตั้งกล้องมา โหเสียดายครับผมโกโปรก็เมมเต็ม โอ้สุดยอดเอาโทรศัพท์ไปก่อนแล้วกันครับอาจจะสั่นนิดนึงครับต้องขออภัยนิดนึง โอ้นี่ครับ โอ้ โหสุดๆเลยครับ ครับนี่เป็นอีกกระจุกหนึ่งที่ทิ้งเห็ดไว้ นี่ยังไม่ใช่กระจุกที่ทิ้งถุงเห็ดไว้นั้นถุงเห็ดอยู่ข้างหน้านู่นอันนี้อีกหมู่หนึ่ง อันเดี๋ยวไล่จิ้มไปเลยครับครับหมู่นี่ทิ้งถุงเห็ดไว้นี่ แล้วก็ก่อนจะมาถึงตรงนี้ก็ แวะจิ้มมา 2-3 ดอกครับผมที่มันโผล่ นี่ทิ้งถุงเห็ดจองไว้ครับ นี่กำลังโผล่รอบนี่ เอาไล่จิ้มเลยครับเห็ดเยอะจัดครับวันนี้ ครับพอกลับแปลรถมาแล้วครับนี่ รวมๆกันแล้วก็ประมาณเกือบ น่าจะ10 โลกว่าครับผม10 อัพครับวันนี้ช่วงเช้านี้ เดี๋ยวเอาเห็ดให้พ่อเห็ดไปเก็บครับผมก็หากันต่อไปเรื่อยครับผม นี่ แม่เสียดายครับเมมมันไม่มีครับผม โกโปรเมมเต็ม ไปโอ้ดูครับ <laughs> เดินมาคิดว่ากระดาษ ขาวๆครับผม อาจจะสั่นนิดนึงครับผมขออภัยด้วย โอ้โหนึกว่าเดินมาเห็นนึกว่ากระดาษครับผมดู ข่าวเต็มพื้นที่อีกแล้ว แน่นไอ้ยะเลยโอ้โห เมื่อคืนมองไม่เห็นได้ไง นี่ครับโอ้ ไปไล่จิ้มกันเลยครับ เห็ดอีกเยอะนี่ครับจิ้มเสร็จเรียบร้อยครับประมาณสัก โลกว่า อันนี้ก็โลกว่าประมาณเกือบ3 โลครับผม2 โลกว่า3 โล ไปนี่ครับสรุปผลงานครับผมเช้านี้ ได้ประมาณสัก10 บวกๆครับผมน่าจะหนักไปทางเห็ดบานครับผมนี่
อืมอยากให้จัน
ครับ
คุย
พ่อ
อยากให้จันโทรไปถ้าไป
พูดคลิปหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด
อืมได้
Subscribe ด้วยครับไว้เจอกันคลิปใหม่ครับสวัสดีครับ
อืม